สวัสดีค่ะทุกคน วรภาโพธิสุนทรหรือพี่หญิงนะคะ จากบริษัท Leo Global Logistics จำกัดมหาชนค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการขนส่งสินค้าทางรางกันนะคะ การขนส่งสินค้าทางรางในประเทศไทย ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่โดยสิ้นเชิงเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเส้นทางการขนส่งสินค้าทางรางในประเทศไทย ได้ถูกเริ่มมาพัฒนามาตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่ ห้า แล้วค่ะ แต่ปัจจุบันการขนส่งทางรางเริ่มกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง สืบเนื่องมาจากช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐบาลจีนได้ริเริ่มโครงการก่อสร้างรถไฟจีนลาวขึ้น ตามแผนระเบียงเศรษฐกิจจีนอินโดจีน และโครงการนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการในเส้นทาง Belt and Road Initiative หรือ บี อาร์ ไอ นั่นเองค่ะ โดยทั้งนี้โครงการรถไฟจีนลาวได้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่นั่นก็ยังช้ากว่าเส้นทางรถไฟจีนยุโรปที่ขนส่งสินค้าหรือ Iron Silk Road ซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือมากกว่า สิบ ปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ โดยเส้นทางจีนยุโรปนะคะ รถไฟวิ่งข้ามทวีปโดยผ่านมากกว่า ห้า ประเทศ และยังไม่รวมความมหัศจรรย์ในการขนส่งสินค้าประเภทนี้ก็คือขนาดรางรถไฟในแต่ละประเทศที่ไม่เท่ากัน ทั้งนี้ในปัจจุบันเส้นทางรถไฟสินค้าจีนยุโรปมีมากกว่า สิบหก ขบวนต่อวัน โดยเริ่มตั้งแต่เมืองเฉิงตูประเทศจีน ไปจนถึงประเทศเยอรมนีภายใน สิบห้า วัน หรือสิ้นสุดจนถึงกรุงลอนดอนในประเทศอังกฤษโดยระยะเวลาไม่เกิน สิบแปด วันนะคะ ซึ่งการขนส่งเส้นทางนี้ สามารถประหยัดค่าขนส่งได้มากกว่าทางอากาศถึง ห้า เท่า รวมถึงสามารถลดระยะเวลาการขนส่งได้มากกว่าทางเรือ ซึ่งถ้าจากจีนไปจนถึงประเทศอังกฤษอาจใช้เวลามากถึง สี่สิบห้า วัน แต่ปัจจุบันทางรถไฟใช้ระยะเวลาเพียง สิบแปด วันค่ะ และทั้งนี้ถ้าเราย้อนกลับมาที่เส้นทางรถไฟจีนลาว เส้นทางนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าใกล้ตัวของเรามากกว่าเส้นทางจีนยุโรปนะคะ เนื่องจากประเทศไทยเองมีการค้าขายกับจีนเป็นลำดับต้นๆ ประเทศไทยในเชิงสถิติเรามีการนำเข้าจากจีนเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็เป็นอันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกาสำหรับการส่งออกค่ะ ดังนั้นการขนส่งทางรางจึงเป็นอีกหนึ่งเส้นทางเลือกสำคัญในการส่งออกหรือนำเข้ากับประเทศจีน รวมถึงในอนาคตอันใกล้ เราอาจจะใช้เส้นทางนี้เพื่อส่งออกสินค้าไปยังประเทศคู่ค้าของเราในโซนยุโรปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ และในปัจจุบันนะคะ การขนส่งทางรางสำหรับเส้นทางรถไฟจีนลาวกำลังอยู่ในช่วงพัฒนา และเพื่อเชื่อมต่อระบบการขนส่งทางราง ตั้งแต่ประเทศไทย ประเทศลาว และก็ประเทศจีน ทั้งนี้ในอนาคตอันใกล้ พวกเราทุกคนคงได้เห็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ทั้งนี้เพื่อตอบสนองการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ เพื่อให้พวกเราได้รับประโยชน์สูงสุด ทั้งในเรื่องของต้นทุน ระยะเวลา และปริมาณสินค้าในการนำเข้าและส่งออกค่ะ ในส่วนของข้อดีและข้อเสียของการขนส่งทางรางนะคะ ค่ะ ข้อดีในส่วนของการขนส่งสินค้าทางรางนะคะ แน่นอนอันดับแรกเลยคือความประหยัดนะคะ แล้วก็การขนส่งทางรางเนี่ยสามารถขนส่งได้ปริมาณมากๆ ในเวลาเดียวกันเมื่อเทียบกับการขนส่งทางบกหรือทางรถด้วยกันเองนะคะ แล้วก็ยังมีความรวดเร็ว สามารถขนส่งสินค้าได้ทันตามกำหนดเวลาที่ค่อนข้างแน่นอน มีความสะดวกปลอดภัยนะคะ แล้วก็รวมถึงสามารถขนส่งได้ทุกสภาพดินฟ้าอากาศด้วยค่ะ ในส่วนของข้อเสียของการขนส่งทางรางนะคะ ก็คือการขนส่งทางรางเนี่ยค่ะ ไม่สามารถขนส่งจากจุดเริ่มต้นของผู้ส่งสินค้าหรือจนถึงปลายทางของผู้รับสินค้าได้ค่ะ จะต้องมีการขนส่งหมวดอื่นเข้ามาเป็นตัวผสมผสานนะคะ รวมถึงการขนส่งทางรางยังมีความยืดหยุ่นน้อย เพราะเนื่องจากมีเส้นทางที่ตายตัวประกอบกับกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทางรางยังมีค่อนข้างมากนะคะ และสุดท้ายนี้ก็ยังไม่เหมาะกับผู้ส่งออกหรือผู้นำเข้าที่มีปริมาณสินค้าน้อยหรือผู้ส่งออกหรือผู้ประกอบการรายย่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ หวังว่าทุกคนคงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งทางรางไปไม่มากก็น้อยจาก GLXtalent ของเรานะคะ